ต้นเหตุหายนะสำเนาของมังกรดำนิกโฮ บอสระดับ เอส เอส ตอนนี้มังกรดำทมิฬยังหลับไหลอยู่ ระดับของตัวสำเนาก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง ระดับ C เท่าแก่ยาระดับ B นี่ขายยังไง ขวดละร้อยเหรียญ ถ้าสิบขวดก็เก้าร้อยห้าสิบ ฉันขอแลกกับยายี่สิบขวดนะ เป็นมรดกตกทอดมาเลย ขอโทษที เป็นคนแถวนี้ไหม ฉันจะไปบ้านหยวนกวน ช่วยบอกทางทีได้ไหม พวกนั้นตายหมดแล้ว ฮะ คุณมาช้าไป คนบ้านหยวนกวนตายไปหมดแล้วเมื่อสามปีก่อน แม่หนู นี่มันทำมาจากโลหะผสม ไม่ใช่ของมีราคา ฉันให้ได้แค่สิบสองขวดนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เพลเยอร์ เห็นชัดเลยว่าเธอคือ อีกอย่างเหรียญนั่น อย่าเด็กโง่ นี่มันตาของสมาคมหยวนกวน เซียวเจียนตั้งเมื่อหนึ่งพันปีก่อน ไปกันเถอะ เอ๋ แต่ หือ เหรียญพวกนี้มาจากไหนกัน รางวัลงี่เง่าก็ไม่ได้ แถมยังเสียเงินเป็นพันเหรียญอีก อย่าเศร้าไปเลย เราลงไปทำธุรกิจกันดีกว่า นี่เธอ รอเดี๋ยวสิ ตระกูลหยวนกวนตายไปหมดแล้วจริงหรอ ไม่มีทายาทหลงเหลือเลยจริงหรอ เลิกตามฉันสักทีโผล่หัวออกมาซะ โอ๊ย ฮือ นี่ เธอเป็นอะไรไป เจอกันอีกแล้วนะ ไอ้บ้าตระกูลเฉิน เฮ้เฮ้ ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หยวนกวน เซียวหยา เธอ เธอเป็นคนตระกูลหยวนกวนเหรอ เธอรู้วิธีปลอมตัว แถมดูระแวดระวังตัว แต่คือระดับไอเทมต่ำเกิน ตอนนี้มันใช่เวลามาคุยจ้อแจ๊ะที่ไหน คราวนี้ไม่มีใครตายแทนเธอได้อีกแล้ว คุณหญิง แย่ละสิ เฮ้อ คนมากกว่าหน่อย ทำเป็นเหลิง ได้เวลายืดเส้นยืดสายแล้ว เธอเกาะฉันไว้ดีกว่านะ แน่จริงก็เข้ามาพร้อมกันเลย คัมภีร์ teleport ไม่ทันคิดเรื่องนั้นเลยแฮะ เธอมีคัมภีร์ teleport ฉันอุตส่าห์จะเปิดฉากเท่ๆ อย่าตามฉันหรือเข้ามาในเมืองอีกล่ะ เมื่อกี้เขาคือทายาทผู้สืบทอดตระกูลเฉิน นายสู้เขาไม่ได้หรอก ไว้เจอกันอีกที ฉันจะตอบแทนนายละกัน มีคัมภีร์ teleport ให้ใช้ ก็ไม่เห็นต้องวิ่งแจ้นเบอร์นั้นเลย นายท่านเจอแล้วครับ จับพวกมันให้ได้ เราไล่ตามมันทันแล้ว เวนเอ้ย คัมภีร์ดัน teleport หนึ่งร้อยเมตรเฉย ฉันต้องหนีให้พ้น ฉันต้องรอด ถึงฉันจะเป็นคนเดียว คราวนี้ไม่มีใครตายแทนเธอแล้ว ฉันจะต้องกลับไปหาพี่ใหญ่ให้ได้ หยุดวิ่งทำไมเหรอจ๊ะ ถ้าอยากซื้อขายยาฟื้นฟูก็รีบๆซื้อให้มันเสร็จสิ เว้นแต่ว่า จะไม่มีใครอยากขายยาให้เธอ เมื่อสามปีก่อนเกมประกาศเปิดเล่นจริงแล้วสัตว์ประหลาดก็เริ่มโจมตีเมือง ตระกูลท่านหลอดหยวนกวนไม่สามารถปกป้องเมืองไว้ได้และทำให้ผู้คนล้มตายเป็นเบือ ตามกฎหมายราชสำนัก ตระกูลหยวนกวนถูกถอดยศท่านหลอดและสมาชิกในตระกูลจะต้องกลายเป็นทาสโกหก ตอนสัตว์ประหลาดโจมตีท่านพ่อไว้ใจตระกูลเฉินคุ้มกันประตูฝั่งใต้แต่พวกแกกลับกลัวตายเปิดประตูแล้วหนีไป ตระกูลหยวนกวนเลยต้องปกป้องเมืองเองพวกอาวุโสก็ต่อสู้กันนอกกำแพงจนตัวตายตอนนี้เลยเหลือแค่ฉันกับพี่สาว โอ้ ฟังจากที่เธอพูดงั้นใครๆก็ต้องเห็นการกระทำอันกล้าหาญของตระกูลหยวนกวน มีใครอยากพูดเรื่องนั้นหรือเปล่า เพราะอยู่ภายใต้การปกครองของฉันคนในเมืองนี้ถึงได้กินอิ่มนอนหลับได้อย่างสบาย ถ้าฉันผิดจริงแล้วก็จะมีคนลุกขึ้นมาพูดแล้วสินะว่าฉันผิด เฮ้อ ดูสิไม่เห็นจะมีใครสักคน มีสิ ฉันจะรายงานเรื่องของแกเอง การทอดทิ้งเมืองแล้วหนีเอาตัวรอดถือเป็นการทรยศและมีความผิดใหญ่หลวง ส่วนการข่มขู่ประชาชนก็เป็นการกระทำที่ไร้คุณธรรมและไร้ยางอาย จะว่าไปเขาเหมือนหยวนกวนเซียวเจียนที่ตายไปแล้วเลย ไอเวรตะไล หมอนั่นเป็นใครมาจากไหนถึงได้กล้าพูดแบบนั้นกับคนตระกูลเฉินอย่างน้อยก็คงจะมีความกล้าพอละนะ แย่หน่อยที่หมอนั่นดันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเขาจบเห่แล้ว ต่อให้หยวนกวนเซียวเจียนยังอยู่เขาก็ไม่รอดหรอก ฆ่ามัน ซวยแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลย ไปกันเถอะฮะ